สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ชาวราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ หรือใครก็ตามที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีเมษนะคะ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้นะ แต่การฟังคลิปนี้นะ ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะคะ เพราะมันคือการทำนายดวงโดยรวมนะ ความรักสุขภาพโชคลาภของชาวราศีเมษ บางท่านอาจจะเกิดโชคลาภกับคุณ บางท่านอาจจะไม่เกิดโชคลาภกับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำนะ และพฤติกรรมการใช้ชีวิตด้วยค่ะนะหมั่นสร้างคุณงามความดีนะทำบุญสุนทาน คิดดีทำดีนะ จิตใจดีนะ ประมาณนี้สิ่งดีๆก็จะมาหาคุณนะ ไม่ช้าก็เร็วค่ะนะ ถ้ายังไม่ทำบุญวันนี้นะ รีบสะสมบุญนะ แต่ละท่านนะคะ การทำบุญไม่จำเป็นต้อง เอ่อใช้เงินทองมากมายเนาะ หรือทำทานก็ได้อย่าง หรือบางท่านอาจจะสวดมนต์ทำสมาธิ อันนั้นก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลให้กับตัวคุณเองนะคะ คือคิดดีพูดดีทำดีคือ ความดีทั้งหมดเลยนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็มาฟังดวงของชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ พี่นานาก็ได้ทำการจับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไพ่ในตำแหน่งตัวตนนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้จะตัดทันหรือเปล่านะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ที่ทำคลิปเนี่ย งานพี่นานาก็ยุ่งเหลือเกินนะคะ อ่า แต่ว่า ไพ่ในตำแหน่งตัวตนได้ไพ่สามถ้วยค่ะ มีเกณฑ์ได้ฉลองค่ะ ชาวเมษเฮ้ดีใจไว้ก่อนนะจ๊ะ ชาวเมษมีเกณฑ์ได้ฉลองค่ะ ใบที่สองนะ ได้ไพ่ Queen of Cup นะคะ ราชินีถ้วยนะ ถ้ามีปัญหาจะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงนะคะเนี่ยค่ะ และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการไพ่สายมูด้วยนะ บางท่านอาจจะมีการไหว้เจ้าแม่กวนอิม พระแม่ลักษมีนะ หรือว่าแม่คุณเองก็ตามนะคะ ใครที่ทำความดีอย่าลืมพระในบ้านนะ ใครที่ยังมีคุณแม่อยู่อย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีกับคุณแม่ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่มีคุณแม่ที่ท่านไม่ได้ทำงานแล้วอาจจะเกษียณตัวเองหรือทำงานไม่ไหวแล้ว อันนั้นอย่าลืมดูแลนะคะ ก่อนที่คุณจะไปทำบุญนอกบ้านคุณต้องนึกถึงพระในบ้านก่อนนะคะ นี่ค่ะ และ ทำบุญกับพระในบ้านปุ๊บคุณได้ความสำเร็จใหม่เลยนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ คิดหวังสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นนะคะไพ่ใบนี้นะ เน้นในเรื่องของการงานนะ งานใหม่นะ งานใหม่งานดีนะ คิดริเริ่มงาน คิดริเริ่มสิ่งใดนะ ก็จะสำเร็จนะคะ อ่า ใบที่สี่ค่ะไพ่ตำแหน่งคนรักคู่ครองได้ไพ่สิบเหรียญค่ะคุณอาจจะได้รับ มรดกจากคนรักของคุณนะคะเป็นเงินก้อนก้อนใหญ่หรือคนรักคู่ครองคุณ ได้รับมรดกมานะคะอ้าวเงิน เรือล่มในหนองนะคะทองจะไปไหนอย่างที่เขาบอกจริงๆนะคะถ้าแฟนคุณได้คู่คุณได้นะคะหรือคนที่คุณรักอ่าได้เนี่ย ทรัพย์สินทรัพย์มรดกนะ ก็มันมาตกถึงมือคุณนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นแฟนได้คู่รักได้ก็เหมือนคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่าไพ่ในตำแหน่งอดีตที่ผ่านมา ได้ไพ่หกไม้เท้าค่ะนะบางท่านมีเกณฑ์การเดินทางก่อนหน้านี้เนาะบางท่านก็ไปไหว้พระทางน้ำนะคะหลวงพ่อโสธรพญานาคหรือบางท่านอาจจะเดินทางไปจังหวัดติดน้ำไปเที่ยวตามเกาะตามอะไรอย่างนี้เนาะ อ่าไพ่ในตำแหน่ง อนาคตที่จะเกิดขึ้นระวังมีความวุ่นวายนะอันนี้ไพ่ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เลยเนาะวุ่นวายเรื่องอะไรแบ่งทรัพย์สมบัติกันไม่ลงตัวหรือเปล่านะคะเพราะมีสิบเหรียญอยู่นะคะนี่ค่ะมีความวุ่นวายแต่ใบนี้ไม่ค่อยดีเนาะระวังขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างด้วยนะอาจจะแค่ถกเถียงนะคะไม่ได้มีอะไรแบบ วุ่นวายน่าเป็นห่วงอะไรเท่าไหร่นะอ่า ความคิดภายในใจค่ะนี่แหละจะน่าเป็นห่วงก็ใบนี่แหละความคิดคุณเป็นลบนะคะแล้วก็คิดแตกแยกการทำงานอย่าแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวกนะถึงใครจะแบ่ง ถึงใครจะแบ่งพรรคแบ่งพวกมานะและ ชวนคุณเข้าพวกนู้นพวกนี้นะถ้าคุณไปเข้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคุณก็จะมีปัญหาผิดใจกับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นทำตัวให้เป็นกลางหรือบางทีมันพูดไม่ได้หรอกว่าเราเป็นกลางอ่ะนะเราก็แบบว่า คือชั่งใจอ่ะนะบางทีไอ้คนนั้นมาพูดกับเราอย่างนึงไอ้กลุ่มนี้มาพูดกับเราเราจะบอกว่าเราเป็นกลางมันก็ไม่ได้อีกฝั่งนึงก็จะไม่ชอบเราก็เผลอทั้งสองฝั่งอ่ะแหละนะแต่ก็คือพยายามอย่าให้เกิดการแตกแยกดูสิกระเด็นไปคนละทิศละทางเลยนะ ประมาณนั้นนะพยายามทำตัวให้นิ่งที่สุดนะแล้วก็อยู่ระหว่างกลางของกลุ่มสองกลุ่มนะคะไม่งั้นมันจะมีความแตกแยกและวุ่นวายเนาะการทำงานนะถ้าเกิดว่ามีการทะเลาะถกเถียงกันมันจะ ทำให้บรรยากาศในการทำงานไม่ดีไม่มีความสุขไม่ราบรื่นเนาะและการทำงานก็ไม่มีประสิทธิภาพด้วยค่ะ อ่าไพ่ในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยนะคะได้ไพ่พระนะคะนี่ค่ะใครที่มีพระในบ้านนะคะพระในบ้านอย่างที่บอกนะพ่อแม่ด้วยนะคะแล้วก็พระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมใส่ใจดูแลท่านนะไหว้พระนะคะเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะใครที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลอย่าลืม อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะญาติผู้ล่วงลับและก็ เจ้าที่เจ้าทางนะที่ปกปักรักษาคุ้มครองบ้านเราและตัวเรานะคะอย่าลืมนะ อ่า ไพ่ในใบที่เก้าค่ะสิ่งที่มุ่งหวังของคุณนะคะ นะจะมีคนคนหนึ่งคอยช่วยเหลือนะผู้สูงอายุนะผู้ใหญ่ เน้นเพศชายนะ หรือใบเนี้ย มันอาจหมายถึงชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะใครที่มีเจ้านายนะที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเจ้านายจะ เอ็นดูคุณเป็นพิเศษนะเนี่ยคุณถึงบอกว่าบางที แตกแยกไม่เป็นไรขอให้เจ้านายรักฉันอันนี้อันนี้ก็เป็นความคิดที่ผิดนะจะได้ยินหลายคนแล้วมานะคะว่าใครไม่ชอบไม่เป็นไรขอให้นายรักคนเดียวนะนายรักเราคนเดียวแต่เพื่อนร่วมงานหลายคนเนาะที่ก็จะขัดอกขัดใจกับเราก็ไม่ได้เนาะขอให้ พยายาม เอออย่าเอาคำพูดลบๆออกมาพูดอ่ะเนาะเพราะว่าบางทีความรู้สึกมั่นใจในตัวเองอ่ะมันจะมีมากไปนะชาวเมษนะคะอันนี้ก็เป็นไพ่ประจำราศีเมษจริงๆนะคะ ชาวเมษอย่ามั่นใจตัวเองมากไปเพราะว่าคนเราชีวิตมีขึ้นมีลงเนาะวันนี้เอ่อวันนี้นะเราอาจจะเป็นที่ถูกตาช่องต้องใจของเจ้านายหรือของใครบางคนแต่วันข้างหน้าเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นคือรักษาสัมพันธภาพไว้นะให้ คนรอบข้างรู้สึกดีกับเราจะดีกว่านะคะ อ่า ไพ่ในตำแหน่งอนาคตนะได้ไพ่ Wheel of Fortune นี่ไงกงล้อแห่งโชคชะตากำลังนำพาให้คุณพบเจอสิ่งดีๆนะเพราะฉะนั้นเนาะเวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลงอย่าท้อนะชาวเมษนะคะ ราศีอื่นๆลัคนาอื่นๆก็เช่นเดียวกันเนาะก็ต้องผ่านจุดต่ำสุดและสูงสุดนะก็ถึงบอกว่าเวลาที่ดวงขึ้นอย่าหลงนะเวลาลงอย่าท้อบางทีเราดวงขึ้นมากๆแล้วเราเอ่อพยองอย่างเงี้ยอันนี้พูดถึงทั่วไปเลยนะเอ่ออย่างเราจะเห็นนะคนรอบข้างเราจะมีแบบนี้มัน บางทีอ่ะมันจะเกิดอาการแบบลิงโลดแล้วก็ลืมตัวเนาะลืมตัว นึกถึงเวเวลาช่วงที่เราลำบากหรือตกต่ำมันจะไม่มีใครเอ็นดูเราประมาณนี้เนาะเนี่ยชาวเมษนะนี่เตือนไว้เนาะบางท่านอาจจะไม่ได้เป็นแบบพี่พี่นานาพูดก็ได้นะคะ อ่าไพ่ขยายคู่ครองคนรักค่ะคู่ครองคนรักก็เป็นสายมูเช่นเดียวกันนะคะอ่าราชินีไม้เท้านี่ไงเทพผู้หญิงนะคะ อ่าหรือผู้ใหญ่ผู้หญิงก็ได้นะที่มีเกณฑ์มา ให้มรดกนะคนรักของชาว เมษนะคะคนรักของชาวราศีเมษอันนี้อาจจะเป็น คนที่คุณรักอาทิเช่นบุตรหลานบริวารหรือคนในครอบครัวก็ได้นะสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะ ประมาณนี้เนาะอ่าถ้าครอบครัวคุณอยู่เย็นเป็นสุขมีมั่งมีเงินทอง นะคุณก็พลอยสุขสบายไปด้วยไม่ต้องเดือดร้อนอย่างน้อยๆญาติพี่น้องก็ไม่มายืมเงินคุณประมาณนี้เนาะเผลอๆญาติพี่น้องหยิบยื่นให้คุณด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะอ่าใบสุดท้ายนะไพ่ขยายการงานการเงินได้เงินหมุนนะคะแต่เงินหมุนของชาวเมษในเดือนนี้คือเงินที่คล่องตัวค่ะไม่ได้ฝืดเคืองเหมือนแต่ก่อนนะชาวเมษนะเดือนนี้เงินจะคล่องตัวนะชีวิตจะไหลลื่นนะคะอ่า ชาวเมษ คุณมีไพ่ ธาตุลมนะธาตุไฟ ธาตุน้ำ อ่าธาตุดินนะคะ ชาวเมษนะคะมีไพ่ที่สวยๆและสื่อถึง และสื่อถึงว่าชีวิตของคุณกำลังดำเนินไปในทางที่ดีขึ้นนะคะอ่าอย่างตำแหน่งตัวตนได้ไพ่สามถ้วยนะคุณเตรียมเฮชัยโยโหร้องได้เลยนะคะ การเริ่มต้นใหม่ๆของคุณกำลังเกิดขึ้นนะเนี่ยอาจจะเริ่มต้นการเป็นเศรษฐีใหม่อภิมหาเศรษฐีใหม่ก็ได้ใบนี้ติดกับสิบเหรียญหมายถึงนะใครที่ทำนายหน้าค้าที่ดินอยู่นะหรือใครที่มีเกณฑ์จะได้รับมรดกก้อนใหญ่เนี่ยไง เริ่มต้นใหม่เป็นเศรษฐีใหม่นะชาวเมษนะเนี่ยค่ะไพ่ดีๆไพ่ใหญ่ๆนะออกที่คุณนะราศีเมษนะคะอ่าราศีเมษเตรียมตัวนะเป็นเศรษฐีคนใหม่ เศรษฐีคนใหม่คือคุณค่ะนะขอให้คุณมั่นอยู่ในศีลในธรรมทำดีนะทำดีกับพระในบ้านและทำดีกับทุกคนนะคะอ่าดวงขึ้นแล้วน้ำขึ้นให้รีบตักนะดวงขึ้นอย่าหลงดวงลงอย่าท้อนะคะชาวราศีเมษนะถ้าพร้อมเฮ พร้อมเฮไปกับ แม่หมอนะแม่หมอไม่ได้ราศีเมษหรอกนะคะ ถ้าคุณเตรียมพร้อมเฮนะให้พิมพ์ด้วยนะเพราะว่านี่คือดวงของคุณนะพิมพ์รับด้วยนะจ๊ะ ชาวเมษนะ โอเค มาดูในเรื่องของสีเสริมดวงของชาวเมษนะคะ อ่านี่เลยสีนี้เลยนะคะพรุ่งนี้ วันที่หนึ่งกันยา แดงเหลืองขาวเทานะสีแห่งการเฉลิมฉลองและก็นี่เลยสีน้ำเงินนะคะพรุ่งนี้สามารถใส่ได้เลยนะคะอ่าสำหรับสื่อนำโชคของคุณก็ได้แก่ทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้านทะเบียนรถค่ะนะและอายุตัวคุณเองที่จะมีเฮนะนะ อ่าเลขหน้าไพ่นะคะสาม ห้า สามห้าห้าสามนะหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ อ่าหนึ่งศูนย์ห้าด้วยนะคะ แล้วก็ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ห้าหกหกห้าค่ะ แล้วก็หนึ่งหกหกหนึ่งนะคะโอเคค่ะเท่านี้ค่ะ อ่าจบลงแล้วนะคะสำหรับ ชาวราศีเมษนะคะในช่วงเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะขอให้เป็นการเริ่มต้นเดือนใหม่ที่ดีสำหรับทุกคนนะคะและขอให้ใจเย็นๆนะอย่าอารมณ์เสียอย่าแบ่งพรรคแบ่งพวกกับใครเนาะประมาณนี้นะอย่างที่พี่นาบอกนะคะยึดมั่นในความดีนะคิดดีพูดดีทำดีนะคะ อ่าคลิปนี้นะเริ่มทำดีโดยการกดไลค์ให้แม่หมอเป็นค่าครูนิดนึงนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์นะกดทุกอย่างนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งถ้าใครยังไม่กดติดตามนะกดติดตามกดกระดิ่งจ้ะคิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆน่าจะทำได้นะถ้าใครกดได้พิจารณานะคะพรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยนะคะอาจจะฟังทุกคนไม่รู้จะตัดคลิปทันหรือเปล่านะอาจจะฟังเลยวันที่หนึ่งนะแต่มาย้อนดูได้บางคนมาต่อว่านะที่บอกเลขหน้าไพ่ไป แล้วมาดูย้อนหลังมันมานะมันมาก็ ก็บางคนก็ โมโหนะคะโอ้ทุกคนบอกอันนี้ไปยังหนึ่งแปดนะหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะจ๊ะอ่าอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะคะอาจจะพูดเยอะไปนิดนึงขอประทานอภัยนะคะสวัสดีค่ะ